ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยู่ดีๆนะครับวันหนึ่งเนี่ยมีคนดังทักเข้ามานะขอความช่วยเหลือโอ้เนี่ยฉันป่วยมากเลยฉันไม่มีตังค์นะฉันต้องการเงินจำนวนมากในการรักษาถ้าเกิดฉันไม่ได้เงินก้อนนี้เนี่ยฉันต้องไม่รอดแน่ๆเลยแล้วก็ขอเงินจากเพื่อนๆนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็คงหัวเราะนะครับมุกแบบนี้เนี่ยใครจะไปเชื่อแต่ว่ายังไงก็มีผู้เคราะห์ร้ายนะครับที่หลงเชื่อกลอะไรแบบนี้อยู่อย่างกรณีนี้นะครับเกิดขึ้นกับผู้หญิงชาวฝรั่งเศสนะครับที่ชื่อว่าแอนซึ่งโดนแก๊งมิจฉาชีพนะครับซึ่งปลอมตัวเป็นแบรดพิตต์เนี่ยหลอกเอาเงินไปกว่า30ล้านบาทเลยทีเดียวเรื่องของเรื่องนะครับมีอยู่ว่าคุณแอนนะครับซึ่งเป็นผู้หญิงชาวฝรั่งเศสอายุ 53 ปีคุณแอนเนี่ยก็เริ่มมีการใช้แอป Instagram นะครับแล้วก็อยู่ดีวันหนึ่งเนี่ยก็มีข้อความถูกส่งมาหาคุณแอนนะจากคนที่อ้างตัวเองว่าเป็นคุณแม่ของคุณแบรดพิตต์โอ้เนี่ยลูกชายของฉันเนี่ยต้องการผู้หญิงอย่างเธอมากๆเลยแล้วก็วันต่อมานะครับก็มี Account Instagram อีก Account หนึ่งเนี่ยติดต่อมาหาคุณแอนโดยอ้างตัวว่าเป็นคุณแบรดพิตต์โดยทักมาว่าฉันเนี่ยอยากรู้จักเธอมากกว่านี้ก็พยายามคุยตีซีสนิทกับคุณแอนนะคุยเล่นกันทุกวันเลยมีการส่งบทกวีให้กันมีการส่งดนตรีแล้วก็มีการส่งภาพที่ถูกทำขึ้นจาก AI เนี่ยเป็นเหมือนเซลฟี่เนี่ยส่งให้คุณแอนด้วยซึ่งก็เป็นจังหวะที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนสำหรับคุณแอนด้วยนะครับความสัมพันธ์ระหว่างคุณแอนกับสามีเนี่ยซึ่งเป็นเศรษฐีนะก็กำลังไปได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ทางมิจฉาชีพนะทำตัวเหมือนกับว่าซื้อของขวัญให้กับคุณแอนนะครับเป็นของขวัญหรูๆแล้วก็บอกคุณแอนว่าเนี่ยฉันต้องการส่งของขวัญไปให้เธอนะแต่ว่ามีปัญหาเรื่องภาษีนำเข้าตอนนี้ตัวเขาเนี่ยไม่มีตังค์เพราะว่าอดีตภรรยาของคุณแบรดพิตต์เนี่ยแองเจลิน่าโจลีเนี่ยอายัดบัญชีเขาไว้ทางมิจฉาชีพที่แอบอ้างเป็นคุณแบรดพิตต์เนี่ยก็เลยไม่มีเงินก็เลยบอกให้คุณแอนเนี่ยต้องจ่ายค่าภาษีนำเข้าเองคุณแอนก็หลงเชื่อนะแล้วก็ส่งเงินไปให้ทางมิจฉาชีพเนี่ย 9,000 ยูโรด้วยกันหรือว่าประมาณเกือบ 320,000 บาทเลยทีเดียวแล้วพอคุณแอนเนี่ยยอมจ่ายตังค์ไปแล้วใช่ไหมครับพวกมิจฉาชีพเนี่ยก็เริ่มพยายามที่จะเอาเงินจากคุณแอนเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆเนาะทางมิจฉาชีพเนี่ยที่ปลอมตัวเป็นคุณแบรดพิตต์เนี่ยก็บอกว่าเนี่ยฉันเนี่ยกำลังป่วยอยู่เป็นมะเร็งไตต้องการเงินจำนวนมากในการรักษาแล้วก็ส่งรูปเซลฟี่นะครับที่เป็นรูปของคุณแบรดพิตต์อยู่ที่โรงพยาบาลที่ถูกสร้างจาก AI นะส่งให้คุณแอนเรื่อยๆซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยครับความสัมพันธ์ของคุณแอนกับสามีเนี่ยก็ถึงจุดขาดนะครับฟ้องร้องหย่าร้างอะไรกันเสร็จเนี่ยคุณแอนก็ได้เงินก้อนโตมานะได้มา 775,000 ยูโรหรือว่าประมาณเกือบ 28 ล้านบาทเลยซึ่งคุณแอนเนี่ยก็โอนเงินทั้งหมดนะครับให้กับแบรดพิตต์ตัวปลอมนะครับจนกระทั่งคุณแบรดพิตต์ตัวจริงเนี่ยเปิดตัวแฟนใหม่จริงๆคุณแอนก็เลยบอกเลิกกับแบรดพิตต์ตัวปลอมแต่ว่าทางมิจฉาชีพนะครับก็ยังไม่ยอมหยุดนะก็ปลอมตัวนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ FBI จะพยายามมาหลอกเงินเพิ่มซึ่งคุณแอนก็สุดท้ายก็ไปแจ้งกับตำรวจของทางฝรั่งเศสเมื่อฤดูร้อนปีที่ผ่านมาตอนนี้ก็กำลังสืบสวนอยู่